ทุกคนไม่ทันรถอีกเลยจ้า สวัสดีค่ะ เราจะไปไหนกันนะคะ
เราจะไปเซ็นทรัลกับบิ๊กซีแค่นี้ค่ะจบคลิป
ฮาวเวนีกันอยู่นะคะทุกคน เอา
เจโบกล้องหน่อย
วันเดย์ที่วันผัวครับวันเดย์
น้อยน้อยคอนเทนต์อย่างก่อนวันนี้คอนเทนต์อย่างก่อน
หนึ่งสถานที่หนึ่งคนครับน้อง
หนึ่งคนนี่หมายถึง เจอกันค่ะ โอ้โหเก็บเน้นมาก ถึงไหนแล้ว
วัดร่องขุ่น สวัสดีค่ะ เราถึงแล้วนะคะโคตรสวยเลยโอ้คุณเช็ดกล้องหรือยังคะ
วัดร่องขุ่นแล้วนะคะ พูดดังๆพูดดังๆ เสร็จแล้ว
เช็ดแล้วเหรอ
ไม่ได้พูด
มึงเช็ดแล้วเหรอ ให้ให้พูดอีกทีว่า
เออได้โป๊กคลิปแล้ว เออ ไม่วันนี้นะคะโอ๊ตเราจะไปทำคอนเทนต์นะคะ
ไปไหน
คอนเทนต์ของโอ๊ตคืออะไรนะคะ
หาผัว
โอ้ my god เซนเซอร์ค่ะ
เตรียมพร้อมหาผัวแล้วค่ะ
แต่วันนี้เขาแต่งหน้ามาสวยมากเลยนะคะฉ่ำเวอร์ไปกันค่ะอุ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยเหรอ ไม่ มาทำไม มาเอาเบี้ยเลี้ยง อืม สวัสดีค่ะ โอ้ยหมู่สูนะคะเซ็ตกล้องก่อน นี่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่
เอาเอาถ่ายคลิปแรกเหรอ
นี่
เหมือนทัวร์จีนอ่ะไอ้ห่าม
เอาดิ เอาดิ ได้เลย นี่นะคะทุกคน เห็นเด็ดนี้โคตรสวยโคตรเท่เลยค่ะเพื่อนๆพระพิอะไรนะหอพระพิฆเนศ
ไปดิ
นี่ สวยมากค่ะ ตกนะ เพื่อนก็รักกันเกิน นี่เรากำลังจะไปเข้าถ้ำกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำกันเมื่อกี้คนแปลงหน้าอะไรกันไม่รู้
เออเขาทำไมเขาทำหน้ากันนะเราก็เลยจะลองไป
เดี๋ยวเราต้องไปลองเข้าเลย
ไทยได้ไหมเนาะ ก่อนอะไรกันนะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรเธอก็คุ้มได้อยู่คนแรก คนเรายังเหนื่อยไม่หายเลยอ่ะ นี่ นี่สวยมาก อุ้ยสวยจริง สวยมาก ตอนนี้นะคะ เราเที่ยวสถานที่แรกเสร็จแล้ว
เราจะกลับกันแล้วนะคะ
เราจะกลับกันแล้ว
ไปดิ
เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปคือ
เข้าข้างอ่ะเขาจะต้องน่าจะวัดห้วยปลากั้งนะคะ
หมอรถแดงปิ๊กบ้านเหรอ
โอเค เราไปเจอกันวันห้วยปลากั้งค่ะ
แล้วเราจะไปไหนได้พอยี่สิบนาที
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่วัดห้วยปากกั้งแล้วนะคะ ที่ที่เราเคยมานะคะ
มานั่งกันเถอะค่ะกี่ขั้น
หนึ่งสอง เอาเอาไปแล้วค่ะทุกคน
อยู่กันหลังๆพอเขาอะ
คือคือเขาขึ้นไปเขาไปนั่งรถปะ ไปกันเลย ว่าเราจะไปที่ไหนกัน จะไปยี่สิบห้าชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดจาวูนะคะ
เดี๋ยวจะรู้มากค่ะ
เหมือนเคยมาแล้ว
แล้วเราแล้วเราไปไหว้พระด้วยกันไหมคะ
ไปค่ะ แต่ว่า
แต่กูไม่เดินลงแล้วนะบันไดอะถ้ามีคู่นี้จะเดินขึ้นบันไดกับเขาไหมคะเหมือนเขาไหม
ไม่เอาอ่ะ
เราพิสูจน์รัก
เหนื่อย
เพื่อนนับเลย
เท่าไหร่แล้วอะ
ไม่รู้
สองสิบสามสิบสี่นี่ไง
กูไม่เดินลงแล้วนะ
สองสิบสามเหนื่อย
นี่แบบสามสหายนะคะ ไม่มีอะไรทำค่ะ
ลืมครับ
เออไม่นับสรุปไม่นับครับ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
เออไปซื้อน้ำโค้กนะคะ
ไปค่ะปิดคลิปค่ะเดี๋ยวเราไปสถานีต่อไปกันนะคะบ๊ายบายค่ะน้องปิดคลิปเรา
ที่ไหนอะ
ไม่รู้
เออ ไปก่อน ไปก่อนไปดิ
ไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนคะตอนนี้เรามาแวะที่ไร่ชานะคะ
ไล่ชาเหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ
สนุกไหมคะ อุ้ยหันกันตาเลย
ใช่เหรอ พูดจริง
วันนี้แม่ได้พูดกี่คนแล้วคะ
ศูนย์
ไม่ได้เพราะเรามากันเช้าเกินไป
เรามาร้าน น้ำเงี้ยว
เหนื่อยมากปิด
แต่มันนะคะเออเหนื่อย
หอม มันปิด หน่อยคือแบบเดินมาโคตรไกลนะคะอยู่ในซอกนี้นะคะใครมาแม่
เหนื่อยอ่ะ
ใครมาแม่สายฝากกินแทนเราด้วยนะคะ
นี่นะคะ ดูป้ายร้านค่ะ
นี่นะคะ
เอ็นเอ็น
นี่ทุกคนตอนนี้กำลังไปหาร้านร้านใหม่กินกันนะคะ
โคตรจริงเลยค่ะ
โคตรจริง วันนี้เรามากิน
เจอร้านแล้วนะคะ
ข้าวซอยนะเรากินข้าวซอยนะทุกคน
นี่นะคะเพื่อนๆนั่งอีกโต๊ะหนึ่งค่ะ
นี่ หิวอ่ะ
หิว ทุกคนเรากำลังมาเลือกแว่น นี่นะคะดูใบเตย นี่โคตรเท่โอ้ยเตยเท่เตยเท่จริง เตยเท่จริง
ก็โอ้ยเกิด
เออ อร่อยมาก อร่อยมาก
เราไปเดินเล่นก่อนนะคะทุกคน
ปิดคลิปกันเท่านี้ค่ะ
bye bye เจอกันไม่รู้เมื่อไหร่อีกประฉิม bye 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 เดี๋ยวนี้มันเทศอีสานแล้วนะคะ มาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ้ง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  จบปิดคลิป
ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอาย ใจบ้องใจบ้องลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ติอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทาสิ